การจัดทำแผนครัวเรือน ตามแนวทางการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ปฏิบัติการ 4 ท และรวบรวมข้อมูลแผนครัวเรือน ส่งต่อให้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ระดับอำเภอ เพื่อบูรณาการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นตามสภาพปัญหา แผนครัวเรือนประกอบด้วย 4 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลครัวเรือน ส่วนที่ 2 วิเคราะห์ปัจจัยสำคัญของครัวเรือนโดยใช้ปฏิบัติการ 4 ท เพื่อใช้ในการพัฒนาครัวเรือน ส่วนที่ 3 บันทึกกิจกรรมการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นของหน่วยงาน ส่วนที่ 4 แนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะต่อไปของครัวเรือน ข้อมูลครัวเรือนประกอบด้วยชื่อสกุลของหัวหน้าครัวเรือน อายุ บ้านเลขที่ อาชีพ จำนวนสมาชิกในครัวเรือน แยกชายหญิง ปัญหาของสมาชิกในครัวเรือน หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ ส่วนที่ 2 วิเคราะห์ปัจจัยสำคัญของครัวเรือน โดยใช้ปฏิบัติการ 4 ท นั้น ทีมพี่เลี้ยงต้องร่วมกับครัวเรือนเป้าหมาย วิเคราะห์ปัจจัยสำคัญของครัวเรือน เพื่อนำไปสู่การแก้ไข 4 ท ประกอบด้วย 1. ทัศนคติต่อชีวิตการงาน 2. ทักษะก็คือฝีมือแรงงาน 3. ทรัพยากร ที่ดินหรือเป็นปัจจัยการผลิตของครัวเรือน ทางออก ตามสภาพปัญหาของครัวเรือน เฉพาะตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์แบ่งออกเป็น 5 มิติ ได้แก่มิติด้านสุขภาพ มิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา มิติด้านรายได้ และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ รวม 18 ตัวชี้วัด ส่วนที่ 3 ให้บันทึกกิจกรรมการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นของหน่วยงาน โดยกิจกรรมที่ช่วยเหลือต้องระบุชื่อกิจกรรม วันเดือนปีที่ให้ความช่วยเหลือ ประเภทกิจกรรม เช่น ติดตามการแก้ไขปัญหา กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมพัฒนาความสามารถ กิจกรรมฝึกอาชีพ สร้างรายได้เพิ่ม กิจกรรมสงเคราะห์หรืออื่นๆ และก็ให้ระบุด้วยว่าหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนช่วยเหลือ ส่วนที่ 4 แนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะต่อไปของครัวเรือน กรณีไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้น ให้ระบุโครงการกิจกรรมหน่วยงานที่สนับสนุนช่วยเหลือ งบประมาณที่ได้รับ โดยให้จำแนกความสอดคล้องกับเป้าหมายแผนแม่บทย่อย ซึ่งตามแบบเป็นรหัสเป้าหมายแผนแม่บท รวม 13 แม่บท สอดคล้องกับตัวชี้วัด 18 ตัวชี้วัด